สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวรัญญา ดับเบิลยู นะคะ วันนี้เรามาแจกบ้าน อี พี หนึ่ง นะคะ พร้อมแล้วไปดู ไอ ดี กันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ของบ้าน อี พี หนึ่ง นะคะ วันนี้ขอเอาแค่หนึ่งหลังพอนะคะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่นะก็กด stop ได้นะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้รถในเป็นการเดินทางนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านของใครแต่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูไว้เหมือนกันนะคะ ดูแค่คร่าวๆก็รอบๆบ้านแค่นั้นเองค่ะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าบ้านจะเป็นทรงไหนแบบไหน ใครที่กำลังทำละครสั้นอยู่เนี่ย แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ ทำเป็นบ้านคนจนได้แบบ เนียนมากเลยค่ะ นี่ดูเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เลย นี่คือทำบ้านคนจนได้เลยนะทุกคนดูสิ คือแบบ คือแบบมันสวยมาก แบบรายละเอียดแบบว่าดีงามมาก ใครที่ทำบ้านหลังนี้ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อดีกว่าของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆบ้านก่อนนะทุกคน รอบๆบ้านก็จะประมาณนี้เลย เป็นแบบเป็นบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอะไรยุกยิกยุกยิกเต็มไปหมดก็ไม่รู้นะคะ เข้าไปดูในบ้านเลยดีกว่านะ ขอโทษในความลงดึกด้วยนะคะ พอดีเพิ่งนึกได้ว่าต้องลง YouTube นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีคนจนอ่ะเนาะ ก็ทีวีสมัยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตู้ไม่แน่ใจว่าตู้อะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนสองที่นอนเนาะ ไหนลองนอนดูได้ปะอ๋อ มันนอนไม่ มันนอนได้นะคะ แต่ว่ามันแบบว่า มันแบบ มันจะหลุดไปด้านโน้นต้องนอนดีๆแล้วแหละค่ะ อันนี้ก็นอนได้นะคะ แต่ว่า เราจะไม่นอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าน่าสงสารบ้านบ้านหลังนี้ ตรงนี้เป็นอะไรอะห้องน้ำเหรอ ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เป็นทางทะลุออกไปอีก อีกหนึ่งที่นะคะ ก็คืออีกหนึ่งหลังนั่นแหละค่ะ ตรงนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวนี่คือแบบชอบมากเลยอะ ห้องครัวคือใครชอบคอมเมนต์มาเลยนะคะ ว่าชอบบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่ยังไม่โหลดเกม ถามว่าเกมนี้ชื่ออะไร ขอบอกว่าเกมนี้ชื่อเกมว่าเกม Sakura School Simulator นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นแบบ เป็นคล้ายๆอ่างเนาะ ตรงนี้เป็นจานจานอะไรอ่ะ ไม่ ไม่แน่ใจ อุ้ย ตรงนี้เป็นบ่อน่ารักนะคะ มาดูบ้านถัดไป บ้านถัดไปนี่เขาจะเก็บแบบไอ้พวกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ น่ารักนะคะ น่ารักไปอีกหนึ่งแบบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะคะ ก็ที่นานี้ก็พอได้อยู่นะคะ ก็แบบ ที่นาก็ดีนะทุกคนดูสิ ดีจริงๆ คือมันดีต่อใจมากเลยนะคะ นี่ถ้าได้ นี่ถ้าใครที่ดูแล้วเนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าไปดูมาแล้วค่ะพี่อะไรประมาณนี้นะคะ เอ้ยเดี๋ยวมีอีกหนึ่งหลัง ตรงนี้น่าจะเป็นฟืนนะคะ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำหรืออะไรอะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อยเราไม่รู้ ก็นี่นะคะ ก็เป็นโดยโดยรวมของบ้านคนจนแบบพื้นบ้านพื้นเมือง ก็ไม่ได้จนนักนะคะ แต่แบบ เป็นพื้นบ้านพื้นพื้นเมืองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู ไอ ดี นี่ค่ะ ไอ ดี ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะคะ เดี๋ยว อี พี สอง จะมาต่อบ้านที่สวยกว่านี้แน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ